สวัสดีครับท่านสมาชิก One Step Network ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผม ลุงพันธ์นะครับ ได้ ใส่ปุ๋ยมาหกสิบลูกนะครับกำลังจะขึ้นเขาผาเกิ้งนะครับขึ้นเขาผาเกิ้งนะครับนะซึ่งเป็นระยะทางขึ้นเนี่ยประมาณห้ากิโล นะครับเป็นระยะทางห้ากิโลแล้วก็ลงเขาห้ากิโลนะครับ นะตอนนี้ผมจะถ่ายทำไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ผมขึ้นอยู่ที่เกียร์สามนะครับนะให้ดูดูหัวเกียร์นะครับ ครับเนี่ยในเกียร์สามนะครับเดี๋ยวถ้าจะเปลี่ยนเกียร์สองแล้วก็เดี๋ยวผมจะอ่าจะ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 ถ่ายดูอีกครั้งหนึ่ง นี่นะครับนะเปลี่ยนแล้วนะเปลี่ยนเกียร์สองแล้วนะเห็นแล้วนะนะครับ อ่า อ่า อ่าตอนนี้ดูด้านหน้าใหม่ นะครับอ่ากำลังขึ้น มอนะครับขึ้นอยู่ที่เกียร์สองนะครับ อ่าดูนะครับวันนี้อ่าก่อนที่ผมจะทดลองนี้นะผมได้ เติมนะครับ อ่าดูกำลังเครื่อง อ่านะไปเกียร์สาม อ่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนช่วงนี้มันขึ้นมอมันจะสับเกียร์สามเกียร์สองอยู่อย่างนี้นะเดี๋ยวมันจะไม่สะดวกเดี๋ยวเดี๋ยวพูดไปก่อนเนาะเดี๋ยวพูดไปก่อน ก็คือผมได้เติม ได้เติมเดลต้าวันครับ อ่า เอานี่นะ มันจะรอดไม่รอดกับไอ้ตรงเอมอนี่นะเพราะมอนี่มันจะยาวสุดแล้ว แล้วเป็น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 มอสุดท้ายนะครับเป็นมอสุดท้าย แต่นี้เรายังอยู่ที่เกียร์สองอยู่นะครับ เกียร์สองอยู่ นะครับ อ่าเกียร์สองอยู่นะครับ อ่าเราไม่ต้องอ่าเดี๋ยวเราดูที่ว่า อีกช่วงหนึ่งอีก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 ช่วงหนึ่งดูที่เราจะถึงขนาดต้องลงเกียร์หนึ่งไหม นะครับอ่าตอนนี้เรายังอยู่ที่เกียร์สองสบายเลยนะครับ อ่า ก็ อ่าอย่างว่าเนาะคือในส่วนเรื่องของเอ่อกลุ่มเรื่องของสารเคมีต่างๆหรืออะไรต่างๆปั๊บเนี่ยคือเมื่อเขามาให้เราพิสูจน์ทดลองนะฮะ อ่าผมลุงพันธ์ก็อยากจะทดลองเหมือนกันนะครับอยากจะทดลองเหมือนกันว่ามันดีจริงไหมนะฮะถ้ามันดีจริงอะไรจริงนะเราก็เอ่อค่อยมาอ่าว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะแต่ตอนนี้เราอยู่ในขั้นทดลองนะครับวันนี้นะครับซึ่งเป็นวันที่ยี่สิบสามตุลานะครับยี่สิบสามตุลาซึ่งผมบรรทุกขี้ไก่มาหนองบัวแดงส่วนภรรยาผมนะครับก็ประชุมอยู่ที่โคราชเพราะวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นโอกาส เป็นการเปิดตัวของบริษัทรู้สึกว่าท่านประธานนะครับ ท่านประธานนะครับอ่าอ่าผมก็อ่าไม่รู้จักชื่ออีกต่างหากคือมันยังใหม่อ่ะ อ่ามันยังใหม่ก็ไม่รู้จักชื่อท่านประธานอะไรนะครับนะแต่ขอโทษประธานโทษอ่าสำหรับท่านสมาชิกด้วยแล้วกันอ่าอันนี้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 ลงเขาแล้วครับเปลี่ยนเป็นเกียร์สามนะครับ น่า อ้าวก็สรุปว่า ผมเนี่ยไม่ได้ใช้เกียร์หนึ่งเลยนะครับตอนนี้กำลังลงเขานะครับ ผมไม่ได้ใช้เกียร์หนึ่งเลยนะครับเออใช้เกียร์สองมาตลอดเอาคุยไปเลยลืมเลยนะครับเนี่ยลืมไปว่าในขณะนี้เนี่ยเราไม่ได้ใช้เกียร์หนึ่งต่างหากนะครับ เราใช้เกียร์เกียร์เอ่อเกียร์สองและเกียร์สามอ่าตอนนี้ลงเขาเปลี่ยนเป็นเกียร์สี่อ่า อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูก็ได้ครับว่าเราเราลงเขาจริงๆอันนี้ผมไม่อยู่ที่เกียร์สี่นะครับอ่านะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เขตอุทยานแห่งชาติภูแลนคานะครับนะแสดงว่าวันนี้อ่าผมลุงพันธ์มาถ่ายทำจริงนะครับเนาะก็วันนี้ซึ่งตรงกับวันที่ยี่สิบสามตุลานะครับวันที่ยี่สิบสามตุลานะครับอ่าบริษัทเอ็นอะไร One Step Network นะครับอ่าอ่าก็พูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แล้วเพราะเอ่อยังมันยังใหม่อยู่เนาะนะอ่า One Step Network นะครับเนาะก็ต้องขอประทานโทษท่านสมาชิกทุกท่านนะครับที่มาอ่าร่วมประชุมกันในครั้งนี้นะครับเนาะก็วันนี้วันที่ยี่สิบสามตุลานะครับสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับได้มีการเปิดตัว อ่าเรื่องของอ่า One Step Network นะครับท่านประธานมานะครับมาประชุมแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่ได้มาประชุมกับเขาหรอกไม่ได้ไม่ได้มาประชุมเขาหรอกผมมาบรรทุกบางทีเขาสั่งปุ๋ยขี้ไก่อ่าหกสิบลูกนะครับเลยผมก็จำเป็นต้องเอาปุ๋ยขี้ไก่มาส่งเขาที่หนองบัวแดงนะครับโดยให้ภรรยาผมนะครับเป็นผู้เข้าประชุมนะครับเป็นผู้เข้าประชุมนะครับก็ผมก็ถือโอกาสมาทดลองเลยไง